นี่มัน มันเสาไม้ อะว้า ว้า โอ้มันใกล้เกือบเกือบพอดีปรูปรูปรู ปรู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  โล เออ เออ อืมวิบปูม โล ฮิว เฟียว แปร ติดที่ เสาเหมือนเดิม ฮ่าถึงไหนวะ เฮ้ เฮ้ ฮ่า เหาะ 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 นี่ก็คือ เลขเวียมยังไงล่ะ มูดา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  มูดา นี่มัน มันเสาไม้ อะว้า ว้า โอ้มันใกล้เกือบเกือบพอดีปรูปรูปรู ปรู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  โล เออ เออ อืมวิบปูม โล ฮิว เฟียว แปร ติดที่ เสาเหมือนเดิม ฮ่าถึงไหนวะ เฮ้ เฮ้ ฮ่า เหาะ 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 นี่ก็คือ เลขเวียมยังไงล่ะ มูดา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  นี่มัน มันเสาไม้ อะว้า ว้า โอ้มันใกล้เกือบเกือบพอดีปรูปรูปรู ปรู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  โล เออ เออ อืมวิบปูม ลง ฮิว เฟียว แปะ ติดที่ เสาเหมือนเดิม ฮ่าถึงไหนวะ เฮ้ เฮ้ ฮ่า เหาะ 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 นี่ก็คือ เลเควียมยังไงล่ะ มูดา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  มูดา นี่มัน มันเสาไม้ อีอะโอ้ โอ้ โอ้มันก็เกือบเกือบพอดีปรูปรูปรู ปรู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  โล เออ เออ อืมวิบปูม ลง ฮิว เฟียว แปะ ติดที่ เสาเหมือนเดิม ฮ่าถึงไหนวะ เฮ้ เฮ้ ฮ่า เหาะ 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 นี่ก็คือ เลเควียมยังไงล่ะ มูดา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  มูดา